ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขามีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยกับอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์ประจำวันศุกร์ที่ 21 กันยายน 2555 สำหรับวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ธิดา
ดีค่ะ
ครับอาจารย์ธิดาครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นฮอต ประจำสัปดาห์นี้เลยเป็นเรื่องของการจัดทำรายงานสรุปผลข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองที่จัดทำขึ้นโดยคณะกรรมการคอป.จากรายงานดังกล่าวนี้โดยสภาพโดยทั่วๆไปแล้วอาจารย์มีความเห็นว่ายังไง ครับ
คือว่า <coughs> ตอนนี้ก็มีคนที่แสดงความคิดเห็นหลายฝ่าย
ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่ว่า อันนี้เนี่ยรายงานอันนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่าง
ครับผม
นะคะ สะท้อนอะไรหลายอย่าง แล้วก็มันก็เป็นโอกาสจังหวะที่ เราผ่านคือ รัฐประหารครบ6 ปีแต่มันได้สำแดงให้เห็นว่าหลังรัฐประหาร6
ครับผม
ปี ความแตกร้าวของสังคมไทย
ครับ
และคนที่ อยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายสนับสนุนรัฐประหารหรือฝ่ายคัดค้านรัฐประหารเนี่ย
ครับ
มันยังดำรงอยู่และอย่างรุนแรงมันแสดงออก ได้
ครับผม
แสดงออกได้ทั้งในเอกสารนี้
ครับผม
คอปอและก็แสดงออกทั้งใน ภาวะของสังคม
ครับ
อาจารย์เชื่อว่าคือพอออกมาพับเนี่ย ฝั่งของเราคนเสื้อแดง แล้วก็นักวิชาการที่ยืนเคียงข้างประชาชนก็ออกมาถล่มถล่มถล่ม
ครับผม ครับ
ประเดี๋ยว เชื่อไหมก็ฝั่งพันธมิตรก็จะเอาบ้างประชาธิปัตย์ก็เริ่มละ
ครับ ครับ
ดังนั้นที่อาจารย์เขียนไว้ในตอนท้าย
ครับผม
ว่านี่มันไม่ใช่คณะกรรมการอิสระ เพื่อค้นความเป็นจริงอ่ะเป็น
ครับผม ครับผมเป็น
เพื่อการปรองดองหรอกแต่มันจะเป็นคณะกรรมการบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อความแตกร้าว
ครับผม ครับผมครับ
ของประเทศไทยแห่งชาติเนี่ยเอาใส่แห่งชาติเข้าไปเพราะพวกนี้ชอบแห่งชาติ
ครับ ครับ
นะเป็นคณะกรรมการบิดเบือนความจริงเพื่อการแตกร้าวแห่งชาติ
ครับผม
นะ ก็มีพวกเราหน้าจอเขียนตั้งชื่อให้เยอะแยะไปหมดนะฮะ แต่ว่ามันคือความจริงประเทศไทย
ครับ
มันคือความเป็นจริงประเทศไทย ทีนี้มันสะท้อนออกหลายอย่างว่า หลังรัฐประหาร6 ปี คนเนี่ยยิ่งแตก การแตกร้าวที่เราดูเหมือนน้อย
ครับ
มันยิ่งถ่างขึ้นถ่างขึ้นถ่างขึ้น
ขยายตัวเป็นวงกว้างขึ้น
ขยายตัวหมายความว่าขยายตัวร้าวลึกไม่ใช่กว้างอย่างเดียว
อืมครับครับ
มันร้าวลึกตัวอาจารย์เองก็เคยมีญาตินะเป็นญาติ
ครับผม
ที่อยู่ต่างจังหวัดไปขึ้นเวทีพันธมิตร
ครับ
แล้วมาโจมตี
ครับผม
แล้วก็คนที่เคยเป็นญาติตอนแรกเขาบอกเขาเป็นพี่ชาย
ครับ
นะเขาบอกเขาเป็นพี่ชายเราบอกเราไม่มีพี่พอตอนหลังเนี่ยเขาก็บอกยอมรับว่าเป็นญาติ
อืมครับ
แต่ว่าคือออกมาพูดโจมตีอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผม
พูดจนถึงขนาดว่าเอ๊ะไปใช้นามสกุลถาวรเศรษฐ์ทำไมไม่ไปใช้ตัวจิราการของหมอเหวงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมโอ้ครับ
ความจริงเขาอ่ะมาใช้ของอาจารย์เพราะว่านามสกุลนี้คุณพ่อ
อืมครับ
ของอาจารย์เป็นคนตั้ง
ครับ
แต่ว่ามันได้ไม่ได้ร้าวลึกไปในทั้งครอบครัวไปทั้งในสังคม
ครับ ครับ
กระทั่งคณะกรรมการเนี่ยชื่อว่าอิสระ
ครับ
เพื่อค้นหาความจริงเพื่อการปรองดอง
ครับ
พอมีรายงานสรุปออกมามันก็ชัดอะ ว่าคนที่ยืนอยู่มันยืนอยู่ตรงไหนมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่มา เอาความคิดส่วนตนเอาจุดยืนของตัวเนี่ย
ครับ ครับ
เข้ามาทำให้ มาใช้ประโยชน์จากหน้าที่ของตัวเอง
ครับผม
ยกตัวอย่างคอป.
ครับ
ความจริงแล้วในประเทศต่างๆจริงนี่อาจารย์ก็มี paper นะคะแต่ว่ามันคงไม่มีเวลาคุย คือเขาเรียกว่า Truth and Reconciliation Commission ของประเทศต่างๆนี่มีหมดเลยมีต้องไม่รู้กี่ประเทศ
ครับผม
นะฮะจะเป็น บราซิลอาร์เจนตินาเกาหลีใต้อย่างอาร์เจนตินาเนี่ยคนหาย 30,000 คน
ครับ
คนหาย 30,000 คนแล้วก็หามาได้ 9,000 คน
ครับผม
บราซิลเนี่ยก็ต้องประธานาธิบดีซึ่ง ดิโพลมารูสเซฟซึ่งเป็นผู้หญิงที่ เก่งมาก
ครับ
คือผ่านติดคุกผ่านถูกจับถูกเล่นงานกระทั่งถูกเรียกว่ากระทำทางเพศด้วยซ้ำ
อืมครับ
แล้วเธอมาเป็นประธานาธิบดี สุดท้ายก็ตั้งขึ้นมา
ครับผม
ความหมายของอาจารย์ก็คือว่า Truth and Reconciliation Commission หรือคณะคอปค้นหาความจริงเพื่อการปรองดอง
ครับผม
นะ
ในระดับสากลใช่ไหมครับอาจารย์
อันนี้เนี่ย ในประเทศต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ฝ่ายที่ต้องการให้ค้นความจริงอ่ะ
ครับ
เป็นผู้ตั้งคือฝ่ายถูกกระทำเป็นผู้ตั้ง
ครับผม ครับ
หรือฝ่ายประชาชนเป็นผู้ตั้ง
แต่ของบ้านเรานี่กลายเป็นฝ่ายผู้กระทำเป็นผู้ตั้ง
ผู้กระทำเป็นผู้ตั้งก็คือประชาธิปัตย์ตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่า หลักการของการก่อตั้งนี้ก็ไม่ถูก
ครับผม
หลักการการก่อตั้งนี้ก็ไม่ถูกเลย คือคนปราบอ่ะ
ครับผม
มันจะมาตั้งคนที่จะมาเอาผิดตัวเองได้ไง
อืมครับผม
และไอ้คนที่ถูกตั้งก็ต้องรู้ว่าสำนึกว่าใครตั้ง
ครับผม
เหมือนกับคุณจะไปหวังว่า วุฒิสมาชิกจะไปถอดถอน
คุณสุเทพเทือกสุบรรณ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่มีทาง
เป็นไปไม่ได้ครับผม
หรือกระทั่งที่จะไปถอดถอนตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถามว่าแล้วมายังทำก็ทำให้รู้ว่าประชาชนไม่เอาอะ
ครับผม
แล้วนั่นคือการต่อสู้ในระบบนอกระบบเราก็เดิน
ครับ
เราก็ยังเดินหน้า เพราะเราต้องการฟ้องร้องต่อสังคมโลก
ครับ
และสังคมไทย บางอย่างกฎหมายอาจจะ ใช้ได้
ครับ
บางอย่างกฎหมายมันใช้ไม่ได้
ครับ
เหมือนอย่างกฎหมายตุลาการรับรองรัฐาธิปัตย์ จากรัฐประหาร
ครับผม ครับ
แต่ประชาชนไม่รับรอง
ครับผม
เราถึงต้องสู้จนทุกวันนี้
เป็นการแสดงออก
เป็นการแสดงออกนะ
ของภาคประชาชน
ก็คือว่าให้สังคมเนี่ย จัดการ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสังคมก็เลยจัดการก็เลยลงโทษพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เลือก
ครับ
เราก็ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง
ครับผม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าชัยชนะจากการเลือกตั้งแล้วจะสยบแล้วเราจะเห็น
ครับผม
ว่ารัฐบาลนี้ กับคนเสื้อแดงก็ให้โอกาสคอป.ชุดนี้นะ
ครับผม
ก็คือตามหลักการเนี่ย มันต่อก่อตั้งก็ไม่ถูกละเพราะประชาธิปัตย์ตั้ง
ครับผม ผู้กระทำเป็นฝ่ายก่อตั้ง
ผู้กระทำเป็นฝ่ายก่อตั้ง
ครับ
แล้วพอมาเป็นรัฐบาล
ครับผม
ก็ให้เขาทำต่ออีกอะ
ครับ
ดูเหมือนจะเป็นความยินดีตกลงปรงใจพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ก่อนจะรับการเลือกตั้งด้วย
ครับผม
อาจารย์ก็ยังสะดุ้งนะ
ครับผม
สะดุ้งนี่สะดุ้งทั้งสองเรื่องแหละคอป.ด้วยทั้งธาริตเพ็งดิตเนี่ยแหละ
ครับผม
นะเพราะว่า ก็ไม่รู้นะแต่คอป.แต่เราก็ให้โอกาสเขา
ครับผมเป็นการให้โอกาสแต่ผม
ให้โอกาสใช่
ครับผม
ว่าเอาล่ะคุณถูกแต่งตั้งมาจากพรรคประชาธิปัตย์ก็จริง
ครับผม
แต่ก็ยอมรับว่าในคอป.มีจำนวนมากหลายคน
ครับ
ก็ไม่ได้เลวร้าย
ครับผม
หรือแม้กระทั่งอาจารย์คณิตนะ
ครับผม
พูดกันตรงๆว่าถ้าตัดคุณทักษิณออกนะ
ครับ
ตัดเรื่องคนเสื้อแดง ออกหรือว่าเขาคิดว่ามีความรุนแรงออกนะ
ครับผม
เขาก็เป็นคนที่เรียกว่าความคิดเห็นอย่างอื่นก็โอเคนะคือไม่ถึงกับเป็นพวกจารีตนิยมสุดกู่
ครับผม ครับไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงสุดขั้วแต่มีอคติเพราะความเกลียดชัง
ครับ ครับ
นายกทักษิณ
อืมครับผมครับผม
ชินวัตร เมื่อเกลียดชังนายกทักษิณชินวัตรก็เลยเอาอะไรก็ไปโปะว่านี่คือสาเหตุหมด คนเสื้อแดงก็กลายเป็นเครื่องมือของนายกทักษิณ
ครับผม ครับผม
อคติตัวนี้มันเลยมาแสดงออกในรายงานนี้เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก่อตั้งนี่ไม่ถูกถ้าว่างๆเนี่ยเราจะมาให้ดู
ในรายงานครับ ครับผม
ว่าในประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นในฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
ก็ลูกอาควิโน
ครับ
เขาก็มาตั้งเพื่อตรวจสอบ กอเรียอาโรโย
ครับ
ความปัญหาที่เกิดขึ้น มันเป็นไปได้ไหมที่กอเรียอาโรโยจะตั้งขึ้นมาตรวจสอบตัวเองอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ครับผม
มันผิดตรรกะ
ครับผม
เพราะนั้นอาจารย์ก็คิดว่าแหมพรรคเพื่อไทยเนี่ยกระทั่งคนเสื้อแดงนี่ช่างดีจังเลย คือใจดีจังเลย
ใจดี ครับผม
ไอ้คนเสื้อแดงนั้นมันลำบากนะมันอยู่ในคุกเวลาที่เขาเดินสายไปขอความเห็นชอบนะ
ครับผม ครับ
ก็ถามหน่อยสิอยู่ในคุกน่ะเข้ามาก็บอกเออดีจะให้บอกว่าไม่ดีได้ยังไง
อืมครับ
เพราะว่า ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปแสดงความทัศนะอะไร
ครับผม
มากมายเพราะเราอยู่ในคุกจำได้เขาเดินไปเข้าไปพบคุณวีระ
ครับ
แล้วก็พวกแกนนำแล้วบางครั้งก็ อาจารย์ไม่แน่ใจดูเหมือนเขาจะเป็นคนภาคใต้ด้วยกันด้วยหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยใช้วิธี คือสร้างความเชื่อมั่นในลักษณะส่วนตัว
ครับ
แต่โดยหลักการเนี่ย ไม่ถูก
ครับผม
แต่ว่าเนื่องจากมันมีเวลา
ครับผม
แล้วอย่างอื่นเขาก็อย่างเช่นเรื่องเลิกตีตวน นะโอเคคำแนะนำเขาบางอย่างก็ใช้ได้
ครับผม ครับ
หลายเรื่องหรือว่าควรจะให้ประกันตัวอันนี้ก็ใช้ได้
ครับผม ครับผม
แต่ถามว่าอภิสิทธิ์ทำไหมก็ไม่ทำ
ไม่ทำ
ก็ไม่ทำเพราะนั้นอภิสิทธิ์ก็เลือก
ครับผม
ตัวเองตั้งมากับมือแต่ว่าถ้าอะไรที่ไม่ถูกใจ ก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันรัฐบาลนี้ก็เลือกได้
ครับ ครับ
อภิสิทธิ์ก็ยังเลือกเลย
ครับ
ที่คอป.เขียนเนี่ยคุณต้องเลือกดูด้วยว่าอันไหนมันใช้ได้อันไหนมันใช้ไม่ได้
ครับผม
ขนาดรัฐบาลอภิสิทธิ์ตั้งมากับมือเขาบอกให้เลิกตีตัวก็ให้ประกันตัว เซโนเลย
ครับ
เห็นไหมคะ เพราะนั้นมันเริ่มตรงนี้ แล้วก็ดังที่เราได้แถลงข่าวไปว่าประวัติของท่าน คณิตเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เบาหรอก
ครับผม
ท่านอาจจะมีความรู้เป็นอัยการสูงสุดมีฐานะตำแหน่งแต่ว่า
ครับผม
ก็ท่านก็เคยมีเรื่องบาดหมางกับคุณทักษิณแน่
ครับผม
ถึงได้ออกมาจากพรรคไทยรักไทยตอนแรกเพราะว่าท่านก็มีชื่อตั้งอยู่
ครับผมครับ
แล้วข้อสำคัญก็คือว่า ในสมัยสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ
ตั้งท่านเป็นคณะกรรมการที่มาตรวจสอบ
ครับ
ปัญหาการตายอันเกิดจาก เรื่องของยาเสพติดอาจารย์ไม่แน่ใจว่ามี paper มาแต่ขอโทษ เขาไม่ได้พูดความจริง
ครับผม
นะ ไม่ได้พูดความจริงก็คืออะไร
ครับผม
ก็คือในยาเสพติดนี่พูดก็พูดเถอะนะเนี่ยความจริงไม่มี ความจริงไม่น่าจะเป็นอาจารย์ธิดามาพูดให้กับคุณทักษิณนะแต่ว่า
ครับผม
คนอื่นพูดน้อยไปหน่อย
ครับผม
คนอื่นพูดน้อยไปหน่อยก็คือว่าที่เข้ามาโยงว่าผิดสิทธิมนุษยชน
ครับผม
ที่ฆ่าคนนี่คือส่วนหนึ่งนะของเหตุการณ์เวลาเขาลำดับเหตุการณ์นะ
ครับผมครับผม ครับผม
ไอ้ปึ้งนี้เนี่ยมันจะมีเป็นส่วนๆนะ ส่วนที่หนึ่งเนี่ย เป็นบทนำข้อมูลเบื้องต้นกรรมการ ส่วนที่สองที่มีปัญหามากคือสรุปเหตุการณ์ความรุนแรงและการละเมิดสิทธิ
ครับ
และส่วนที่สามสาเหตุและรากเหง้าปัญหาที่มีปัญหามากคือส่วนที่สอง
ครับผม
แล้วข้อมูลหรือความคิดเห็นของประธาน
ครับ
ก็มาอยู่ในตรงนี้ด้วยก็คือพูดถึง ปัญหารากเหง้าอยู่ระดับหนึ่งคือใช้คำว่า บริบททางการเมืองก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญ 40 คือเขาเริ่มตั้งแต่ 2540 แล้วก็ไล่ปัญหามา
ครับผม ครับ
แล้วเขาก็มองว่าคุณทักษิณเป็นปัญหาโดยเอาเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ
ครับผม
ว่าเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ตัดสิน ว่า
ครับ
นายกทักษิณผิด
ครับผม
นั่นคือสาเหตุปัญหาคือ โจมตีศาลรัฐธรรมนูญแต่ไม่โจมตีว่าที่ศาลไปรับรัฐประหารนี่ไม่ว่าอะไร
ครับผม ไม่ว่าแต่เป็น
ไม่ว่าอะไร คือเลือกจะพูดเป็นเรื่อง
เลือกที่จะพูดว่าจะเอาด้านไหน
ด้านไหนที่
เลือกพูดเฉพาะด้านใช่ไหมครับอาจารย์
เฉพาะด้านที่ทำให้ ความผิดพลาดความเลวร้ายมาอยู่กับนายกทักษิณและคนเสื้อแดงมากขึ้น
ครับ
แต่ในด้านของพันธมิตร ด้านของรัฐะ
ครับ
เลือกพูดแบบ
ในง่ายใน
เบาๆ
เออ
แต่จะว่าไม่แตะเลยก็ไม่ได้นะแต่พูดแบบเบาแต่ของพันธมิตรยิ่งเบามากเลย
ไป ครับ เบา ครับ
ว่าความรุนแรงอันเกิดจากพันธมิตรขนาดไปปิดสนามบินไปยึด NBT
อืม สร้างความเสียหายกับประเทศมากมากมาย
คือตอนแรกเขาพูดเป็นลำดับเหตุการณ์
ครับ
แล้วหลังจากนั้น นะฮะก็มาอธิบายทีนี้ ที่กำลังจะพูดเนี่ยก็คือแกยัดเอาเยียดเอาความคิดเห็นของแกเนี่ย
ครับ
รวมทั้งแม้กระทั่ง คงเป็นความเห็นด้วยของคุณสมชายหอมละออก็เอาเข้ามาใส่ตรงนี้
ครับผม ครับ
ปัญหาเรื่อง การตาย โดยที่ อันนี้แหละที่นายกทักษิณ ถูก NGO และถูกต่างประเทศโจมตีมาก
ครับผม
ความจริงมันเป็นความเท็จหมดนะ
ครับผม
ที่เมื่อกี้อาจารย์บ่นว่าทำไมต้องเป็นอาจารย์ธิดามาพูดเนี่ยแหละ
อืม
ก็คือว่าเขาพูดว่าในช่วงประกาศสงครามยาเสพติด
ครับผม
มีคนตายไป 2,500 คนโดยไม่รู้สาเหตุ
ครับผม ครับผม
อาจารย์หยิบมาไม่ทัน มันมี paper จากสำนักงาน
ครับ
นะฮะตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ที่แสดงเห็นว่า 2,500 ศพนั่นน่ะ มันเป็นการตาย จากการฆาตกรรม
ระหว่างผู้ค้ายาด้วยกันเอง
อันนี้ยังไม่ใช่
ครับ
ฆาตกรรมอย่างอื่นเนี่ยพันกว่า
คือเอามารวมกันหมดเลย
รวมกันหมดคือถือว่ามีคนตายรวมกันหมดเลย
ถือว่าเป็นการตายจากนโยบาย การปราบปรามยาเสพติด
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
เป็นการตายโดยที่
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่เกี่ยวเลย
ครึ่งหนึ่งยาเสพติดอีกครึ่งหนึ่งไม่เกี่ยว
ครับผม
และไอ้ครึ่งที่เกี่ยวกับยาเสพติดคือประมาณพันเศษเนี่ย
ครับผม
พันกว่าก็มัน 2,500 ศพใช่ไหม
ครับผม
ก็ประมาณพันเศษของยาเสพติดเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าที่ตำรวจวิสามัญ
ครับผม
47 ศพ
47ศพเท่านั้น
เท่านั้นแต่อย่าพูดเท่านั้นเดี๋ยวมีคนมีปัญหา
ครับครับ อ๋อ
47 ก็ 47 ศพแต่ไม่ใช่
ครับผม ครับผม
2,500 แล้วใน 47 ศพเนี่ยมีคนที่ คับข้องใจ
ครับ
ว่าถูกตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือทำผิดเนี่ย15 คน
15คน
แปลว่าใน 47 ที่ตำรวจวิสามัญ
ครับ
ก็เรียกว่าไม่ถึงครึ่ง
ครับผม
ที่มีปัญหา
ครับ
หรืออย่างมากก็ครึ่งหนึ่งคือ 20 ก็ไม่ถึงอีกก็ประมาณ ข้อมูลตอนนั้นก็คือประมาณ 15 คนที่อยากจะฟ้องร้อง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาก็เอา 15 คน 17 คนเนี่ยมาขยาย
อืมครับ
แล้วเอาตัวเลข 2,500 มาใส่นี่คือวิธีการของ
ครับ
พวกพันธมิตรและก็พวกที่ไม่ชอบนายกทักษิณ
ครับก็เป็นการบิดเบือนความจริงอีกแล้วตั้งแต่ต้นจนจบนะทุกกรณี
นี่ คือ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเป็นกรรมการคตน.ที่ตั้งโดยสุรยุทธ์จุลานนท์
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูประวัติยิ่งไม่ชอบธรรมถูกไหม
ครับผม
มันไม่ใช่ว่าเขามีส่วนได้เสียอย่างเดียวเขาได้รับการสนับสนุนจาก อันนี้เลย
จากฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอยู่แล้วโดยตรง
จากฝ่ายตรงข้ามแล้วถามว่าจะมาทำงานนี้ได้ยังไง
ครับ ใจมันมีอคติตั้งแต่
ใช่
ก่อนที่จะทำหน้าที่แล้วนะครับ
แล้วพูดตลอดเลยนะ
ครับ
พูดตลอดเลยว่า รากเหง้าปัญหาก็มาจาก เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ลงโทษคุณทักษิณซุกหุ้น
ครับผม
แล้วในเอกสารฉบับนี้ยังมาเอาคำให้สัมภาษณ์ ของตุลาการรัฐธรรมนูญมาใส่ไว้ด้วยมันเรื่องอะไรของคุณน่ะ
ครับผม
ทำไมถึงเอามาใส่ในนี้
ครับ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าขนาด บ้านอภิสิทธิ์เอาอุจจาระมาปาก็เอามาเขียนใส่ดูสิ
อืมอืมครับผม
แต่ว่าเรื่องอย่างอื่นเนี่ย ไม่เอามาเขียนใส่เรื่องที่สมควรเขียน
ก็ถือว่าเป็นบทละครที่จะ เลือกในการมุมมองในการนำเสนอเพื่อเป็นการให้ร้ายทางคุณทักษิณกับคนเสื้อแดงจะว่าอย่างนั้นได้ไหมครับอาจารย์
ได้ก็คือหรืออีกด้านหนึ่งก็คือความชอบธรรม
ครับ
ว่าคุณอภิสิทธิ์นี่เป็น
สร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายเจ้าหน้าที่
ฝ่ายปรา
ฝ่ายปราบประชาชน
บปราม ของรัฐ
ครับผม
หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าจุดยืนของคุณไม่ได้ยืนอยู่ อย่าว่าแต่ข้างประชาชนเลยนะ
ครับ
เอาข้างที่ว่าคุณ
ขอแค่เป็นกลางก็ไม่
ไม่ ขอแค่เป็นกลาง
ขอแค่เป็นกลางก็ไม่ได้ละ
แต่ในโลกนี้มันก็จริงนะ
ครับ
มันไม่มีใครเป็นกลาง
ครับผม
มันไม่มีใครเป็นกลางเพราะว่าแต่ตามหลักเราควรจะเลือกคนที่ไม่มีส่วนได้เสีย
ครับผม
ถามว่าทำไมต้องเลือกคณิต ก็เพราะว่าผู้เลือกคืออภิสิทธิ์
ครับ
เวชชาชีวะแล้วอภิสิทธิ์จะไปเลือกใครอ่ะ
ครับผม
เขาจะมาเลือกอุดมมั่งมีดีมาในจิตจันกลับไม่เลือกแน่ถูกไหม
ครับ
ถ้าเจอสมมติอุดมมั่งมีดี
ครับ
มาในจิตจันกลับเป็นประธาน
ครับผม
อันนี้ก็ไม่จืดเลยจริงไหมมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลย
<laughs> ครับครับผม
เห็นไหมเพราะฉะนั้น หลักการเนี่ย มันสำคัญมากว่าคุณมาจากไหน
ครับผม
คุณมาจากไหนคุณคือใคร
ครับ
คุณอยู่ข้างไหน
ครับผม
ผลนี่คือผลไม้พิษ
ครับ
ถ้าคุณมาจากต้นไม้พิษต้นไม้พิษมันก็ต้องออกเป็นผลไม้พิษ
ครับผม
มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่น
ครับผม
นี่ก็คือ ให้พี่น้อง ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้ว่า อย่าแปลกใจ อาจารย์ธิดาไม่ได้แปลกใจเลย
ครับ
เวลามีข่าวมาครั้งแรกเลยตอนเป็นประธานรักษาการนะ
ครับผม
ก็เดินเข้าไป
ครับ
ไปพบ เราพวกเราอยู่ในคุกหมดน่ะ
ครับ
อาจารย์ธิดาก็เข้าไป ไปพบเขามาทั้งแผงเลยนะ
ครับ
เขามาทั้งแผงเราก็ไปทั้งแผงเหมือนกันตอนนั้นแผงก็แผงเล็กๆเพราะว่าแผงตัวใหญ่ๆอยู่ในคุกหมดนะฮะแล้วอาจารย์ก็เป็นรักษาการแต่อาจารย์ก็ทำการบ้านดี
ครับ ครับ ครับผม
ก็คือว่าอธิบายคือเรารู้แล้วว่า TRC ในโลกนี้คืออะไร
ครับผม
เราก็รู้ว่าเขามาไม่ถูกแต่เราไปให้กำลังใจเขา
ครับ
เราบอกว่า คือขอให้คุณทำงานแต่เรารู้ว่าสถานทูตต่างประเทศบางสถานทูตได้หนุนช่วย
ครับ ครับ
มีที่ปรึกษา เราก็บอกขอเราดูสเกจดูคือตารางกำหนดการได้ไหม สมชายเฉย
ครับ
เราให้เรารู้ methodology ได้ไหม
ครับ
สมชายก็เฉย เราบอกเอามาส่งให้วันหลังก็ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
นะคะ แล้ว จากที่เรารู้จัก ประวัตินะ
ครับ
เรารู้จักประวัติของสมชาย
ครับ
อาจารย์ไม่มีความหวังสักเท่าไหร่แต่เราพยายามให้โอกาส
ครับ ครับ
ถูกไหมคะเราก็พยายามให้โอกาส ทั้งสองคน เราก็พยายามทำให้มันเกิดเรื่องดีๆในตอนนั้นเขาก็ต้องพูดดีเพราะเขาต้องการยอมรับจากเรา
ครับ ครับ ครับผม
ถูกไหมคะแต่ว่าเราพวกของเราอยู่ในคุกเกือบหมดละ
ครับ ครับ
เหลืออยู่ 2-3 คนที่อยู่ข้างนอกอะอาจารย์ยังไปบอกเขาเลยนะ ว่าคุณทำรายงานเป็นระยะระยะ
ครับ
แล้วคุณทำเป็นภาษาอังกฤษ แล้วคุณก็ขายได้นะทำเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเผยแพร่แล้วขายได้เป็นแน่เขาอย่างนี้ด้วย
ครับผม
นะแล้วในที่สุดเป็นไงรู้ไหม
ครับผม
ในระหว่างเวลา1 ปีจนถึง2 ปีเนี่ยรายงานเนี่ยมันจะเป็นรายงานส่วนอื่นส่วนความเป็นจริงนี่ไม่รายงาน
อืมครับผม
เพราะว่าอะไร
ครับ
ซ่อนเอาไว้ไง
ครับ
ซ่อนเอาไว้จนกระทั่งพอตอนบทสุดท้าย ขอโทษมาขอนะ ขออยากจะอยู่ต่อนะ
ครับ
แต่ไม่ให้ค่ะ เรารู้ว่าทางรัฐบาลไม่ให้พอแล้ว2 ปี
ครับ
พอไม่ให้ไอ้นี่ก็ออกมาเป็นที่แบบที่เราเห็นเนี่ย
ครับผม ครับอาจารย์เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับรายการในช่วงที่2ครับ